สวยดี ชอบสีเขียวมากสวยสวย
ต้องเดินข้างในดูว่า
ข้างล่างนั่นคืออะไร โอ้ศึกษามาดีนะเนี่ยโอ้โห
แน่นอน <laughs>
เห็นเราสั้นยาวได้เท่านี้ ต้องเรียกแม่เจี๊ยบมาดู
ใช่ใช่
เนี่ยวันอังคารผ้าพื้นเมือง
เมืองใช่
ได้ไหม
ได้ เสียงนี้ ตรงนี้เนี่ยคุ้มเจ้าหลวงไง
อืม
แล้วก็
อันนี้กำแพงเมือง
ใช่ล้อมรอบด้วยเมือง
พี่เหนื่อยแล้วอ่ะไปหาน้ำหวานกินกันไหม
ได้สิมีร้านไหนแนะนำไหมอ่ะ
อืม AM 23ไหมเพื่อนสาวเคยบอกมา
จริงเหรอ
เออ
ก็ไป นี่ไงร้านอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ สั่งอะไรดีนะ
นะ
เอาอะไรดีพี่ยิ้ม
รับอะไรดีครับ
นั่นไงมัทฉะหวาน100%
อืมโอเคเลย
ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสสส.และสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล จะขยับเกณฑ์ความหวานของเครื่องดื่มที่ได้รับรองสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ ต้องลดความหวานจากเดิม 6% เหลือ 5% เท่ากับเครื่องดื่มชงหวานน้อยสั่งได้
พี่คะ
เปลี่ยนเป็นหวาน 5%ค่ะ
ได้ครับ หวาน 5%นะครับ
หวานน้อย5%คือมีความหวานเป็นมาตรฐานเดียวกันที่ไม่เกิน5%โดยมีอัตราส่วนน้ำตาลหรือน้ำเชื่อม 5 กรัมต่อน้ำ 100 มิลลิลิตร
ร้าน AM 23 นะครับ มีกาแฟไทยและต่างประเทศมากกว่า 20 ตัวนะครับ ให้ลูกค้ามาลิ้มลองรสชาติกาแฟได้นะครับ แถมยังมีเครื่องดื่มอื่นมากมาย
นอกจากนั้นทางร้านยังมี Co-working Space และ Meeting Room โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
อย่าลืมมาลองเมนูหวานน้อยสั่งได้ที่ร้าน
หวานน้อยสั่งได้
AM 23 ตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์สาขาแพร่